ทำให้ผิวหน้าที่แบบมีปัญหาเรื้อรังของเราอะหายได้อะค่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบเออมัน Amazing จริง ปกติแล้วว่าเราเป็นคนที่แบบทดลองใช้แบบพวก counter brand ต่างๆ อะไรก็ตามที่แบบทุกคนบอกว่าเออดีอะไรเงี้ยเราก็จะแบบลองไปหามาใช้ดู รุ่นพี่แนะนำมานะคะ ราคาหลักร้อยอะค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยมันดีมากๆเลย จากการทำงานนะทำให้เราอะพักผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดแบบมีสิวอุดตันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบออกแสงแดดด้วย ก็ค่อนข้างหน้าเนี่ยมันก็จะแห้งหยาบกร้านอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยได้มีโอกาสมาลองใช้อะค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเออมันดีจริงๆนะ ก็เลยอยากให้ทุกคนน่ะได้ลองใช้ดูอยากมาเล่าประสบการณ์ต่างๆของเรานะคะ ว่าเออใช้ตัวนี้แล้วมันเป็นยังไงบ้างก่อนนอนนะคะ เราก็จะมี Night Over Cream ใช่ไหมคะในการทา คือพวกริ้วรอยต่างๆริ้วรอยเล็กๆของเราอะพอตื่นมาเนี่ยคือตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ลองใช้นะคะ คือมันหายอะคือมันมันค่อยๆจางอะค่ะ เราตื่นมาเรารู้สึกได้ว่าเออผิวหน้าเราอะมันอิ่มฟูขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออหน้าที่แบบปกติแล้วอะเราเป็นคนที่ทานน้ำน้อยมาก ผิวหน้าแห้งหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเออใช้ตัวเนี้ยชุ่มชื่นขึ้นเวลาแต่งหน้าเงี้ยก็รู้สึกว่าเออผิวหน้าเราอะดีติดทนอะไรเงี้ยค่ะ แต่งหน้าก็รู้สึกว่าเออหน้าไม่แก่เนาะอะไรเงี้ยทำให้ดูอ่อนวัยด้วย พวกร่องลึกต่างๆริ้วรอยต่างๆเนี่ยค่ะจางลง มันทำให้เรามีผิวหน้าที่ดีขึ้นจริงๆอะค่ะ